วันที่ 25 พฤศจิกายน Blockdit World Update โพสต์ข้อความที่น่าสนใจ ระบุว่า ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ใช้อ้างอิงซื้อขายกันในปัจจุบันจะมี 3 แหล่ง คือน้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษ น้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส สหรัฐ และน้ำมันดิบอูรานรัสเซีย ทั้ง 3 แหล่งราคาไม่เคยเท่ากันมานานมากหลายสิบปีแล้ว เพราะน้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษ และน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสสหรัฐ ผลิตโดยบริษัทเอกชนที่รับสัมปทานจากรัฐ และด้วยอังกฤษสหรัฐเก็บค่าสัมปทานจากภาษีจากบริษัทน้ำมันสุดโหดมาก บริษัทน้ำมันก็เลยผลักภาระต้นทุนนั้นให้กับผู้บริโภค โดยบวกเข้าไปในต้นทุนราคาขายซะเลย อีกทั้งน้ำมันจากสองชาตินี้ไม่ได้ขุดเจาะจากดินแดนชาติตนเองเท่านั้น แต่ไปได้สัมปทานจากชาติต่างๆ จึงมีค่าขนส่งทางเรือและค่าประกันภัยบวกเข้าไปในต้นทุนน้ำมันอีกด้วย แต่น้ำมันดิบอูรานรัสเซียผลิตโดยรัฐวิสาหกิจของรัฐเอง ขายเอง เก็บภาษีเข้ารัฐต่ำ ค่าขนส่งทางเรือใกล้ ทำให้ราคาน้ำมันดิบรัสเซียมีต้นทุนแค่ราว 20 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเท่านั้น จึงถูกกว่าสหรัฐและอังกฤษ ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ไม่มีทางสู้ราคารัสเซียได้เลย จึงมีข้ออ้างขึ้นมาว่าน้ำมันรัสเซียมีกำมะถันสูงและเป็นน้ำมันเผด็จการ โดยราคาเปรียบเทียบล่าสุดคือ 1. น้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษ ราคา 85.12 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล 2. น้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสสหรัฐ ราคา 77.96 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล 3. น้ำมันดิบอูรานรัสเซีย ราคา 50-60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ขึ้นกับการต่อรอง หมายความว่าชาติที่นำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียสามารถประหยัดเงินลงได้มากกว่าน้ำมันดิบอังกฤษเฉลี่ย 35% และประหยัดกว่าน้ำมันดิบสหรัฐเฉลี่ย 30% หรือจะเรียกว่าประหยัดเงินได้ 30-35% หรือราว1 ใน 3 ของเงินที่จ่ายไปนั่นเอง ไม่ได้หมายความว่านี่คือส่วนลดที่รัสเซียมอบให้ แต่เพราะเขาต้นทุนต่ำก็เลยขายของราคาต่ำนั่นเอง ทางที่รัสเซียจะขายราคาใกล้เคียงกับอังกฤษหรือสหรัฐก็ได้ เพราะจะได้กำไรเพิ่มมากขึ้นถึง 30-35% ในทันที แต่รัสเซียไม่ทำเพราะอยากให้ความเป็นธรรมกับผู้บริโภค นี่จึงเป็นสาเหตุที่จีน อินเดีย ตะวันออกกลางนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียเพิ่มมากขึ้น แล้วออกไปเข้าโรงกลั่นเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมัน เช่น ดีเซล เบนซิน น้ำมันก๊าซ น้ำมันเตา ผสมกับน้ำมันตนเองขายสู่ยุโรปและชาวโลก เมื่อต้นทุนน้ำมันดิบรัสเซียถูกน้ำมันกลั่นที่ขายอย่างไรก็ได้กำไรมากกว่า จึงทำให้สหรัฐอังกฤษตาร้อนเผาและเสียประโยชน์อย่างมหาศาล ที่เงินหมุนเวียนเปโตรดอลลาร์ เปโตรปอนด์จะลดลงเรื่อยๆ จนควบคุมระเบียบโลกเก่าไม่ได้ สิ่งนี้จึงประดิษฐ์คำขึ้นมาว่ารัสเซีย จีน เป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อสหรัฐ อังกฤษ จากนั้นก็บังคับยัดเยียดความคิดนี้ใส่ไปในหัวชาวยุโรป โดยผ่านกระบวนการบ่มเพาะหลากหลาย เช่น ทางสื่อ การเรียนการสอน ตำรา จนชาวยุโรปเชื่อในสิ่งนี้อย่างฝังหัว เหมือนโดนสะกดจิตหมู่ โดยขาดสติไตร่ตรองอย่างสมเหตุสมผล ดังนั้นเมื่อสหรัฐ อังกฤษบีบบังคับให้ชาติยุโรปคว่ำบาตรรัสเซีย พวกเขาก็ทำตามอย่างง่ายดาย แม้พวกตนจะเดือดร้อนทุกข์ยากแสนเข็ญ ลำบากอดอยากจากภาวะเงินเฟ้อสูง ค่าพลังงานแพง ค่าครองชีพชักหน้าไม่ถึงหลัง และพานติดลบ หนี้สินเริ่มพอกพูน และก่อม็อบประท้วงราคาพลังงานไม่เว้นแต่ละวัน แต่พวกเขาก็ยังปากแข็งว่าพอทนได้ไม่ลำบากนัก พูดจบก็หลบสายตาอย่างเขินๆ